ตำนานพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง ใต้ผืนน้ำกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขง มีเมืองลับแลอันงดงามซ่อนอยู่ ที่นั่นคือ เมืองบาดาลที่ซึ่งพญานาคผู้ยิ่งใหญ่นามว่าพญาภูริทัตอาศัยอยู่ พญาภูริทัตเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำโขง คอยดูแลให้สรรพสัตว์อยู่กันอย่างสงบสุข พระองค์มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสุดหัวใจ บนฝั่งแม่น้ำโขง มีเด็กชายน้อยคนหนึ่งชื่อ ต้นกล้า เขารักแม่น้ำโขง และมักจะมานั่งเล่นริมฝั่งเสมอ ต้นกล้าได้ยินเรื่องราวของพญานาคจากคุณย่า และเฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นปาฏิหาริย์ในคืนวันออกพรรษา เมื่อวันออกพรรษามาถึงทั่ว ทั้งเมืองบาดาลก็สว่างไสวไปด้วยความปีติยินดี พญานาคทุกตนต่างเตรียมตัวสำหรับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ พญาภูริทัตตั้งจิตอธิษฐานรวบรวมพลังแห่งศรัทธา และความดีงามทั้งหมดที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในคืนเดือนเพ็ญพญาภูริทัตก็ทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วพ่นดวงไฟสีแดงอมชมพูขึ้นสู่ท้องฟ้าทีละดวง ทีละดวงลูกไฟ แต่ละลูกคือตัวแทนแห่งความศรัทธาอันบริสุทธิ์ บนฝั่งต้นกล้าและคุณย่าต่างมองดูด้วยความตื่นตาตื่นใจ ดูสิ คุณย่า บั้งไฟพญานาค ต้นกล้าตะโกนอย่างดีใจ เขารู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากดวงไฟเหล่านั้น พญาภูริทัตมองดูผลงานแห่งศรัทธาของตนด้วยความปลื้มปีติ พระองค์ได้ทำหน้าที่ของตนในการบูชาพระพุทธองค์แล้ว และจะคอยปกป้องลุ่มน้ำโขงแห่งนี้ต่อไป ต้นกล้าเข้าใจแล้วว่าบั้งไฟพญานาคไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมดา แต่มันคือแสงสว่างแห่งศรัทธาที่มาจากเมืองบาดาลอันลึกล้ำ เป็นเครื่องเตือนใจว่าความดีงามนั้นมีอยู่ทุกหนแห่ง และนี่คือตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้รู้ว่า แม้จะอยู่ในที่ที่ลึกและมืดมิดที่สุด แต่แสงสว่างแห่งศรัทธาและความดีงาม ก็สามารถส่องประกายขึ้นมาให้โลกได้เห็นเสมอ